เลย เออ เนี่ยคุณรู้ป่ะเป็นคนอื่นร้องให้ you you again you again เป็นคนอื่นร้องไปแล้ว
ร้องจ้า
โอ้ผมบอกให้เป็นคนอื่นร้องไปแล้ว
ฟันปลอม
เป็นคนอื่นดิ้นร้องไปแล้ว ผมเป็นคนแบบ
แข็งแกร่งเหรอ
แข็งแกร่งมากพี่ จริงผมเป็นคนแข็งแกร่งมาก เออ
แล้วคุณมีแบบว่าอยากไปเที่ยวบ้างปะช่วงนี้ ไม่มีเลยเหรอ
แม่งเที่ยวแล้วเหนื่อยชิบหายเลย
ใช่เหรออาไปเที่ยวคือการไปเหนื่อยนะ
อืม ต้องบอกว่าพอพอ ทำไมตรงนี้ ก็คือต้องบอกว่าเมื่อวานใช่ไหมพี่ ก็คือพอพอผมขึ้นไปผมสบายๆผมก็กลับมาผมโอ้นอนสตูดิโอกลับมาถึงปุ๊บพี่รู้ว่าหลับสนิทไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องเนี่ยเหมือนวันนี้ทำงานเหมือนไม่ไม่ได้นึกถึงบ้านนั้นเลย
คุณสุดยอดมาก
เออจริงๆถ้าเป็นคนอื่นทำงานไม่ได้แล้วนึกภาพ
ตรงเนี้ย ไม่ได้หมดแล้วอ่ะเหมือนหมดตัว
ถ้า ผมเป็นคนทำงาน ผมเป็นคนทำงานนี่นี่ช่องผมอะไรทุกอย่างนะถ้านึกภาพถ้าวันนี้ ถ้าเป็นปกติถ้ามาเออผมไปนั่งกุมขมับเครียดเดี๋ยวคนอื่นเป็นไงกันบ้าง
อืม
ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ผมต้องต้องเป็นแล้วต้องแบบเป็นคือผมจะไม่มานั่งงอแงกับสิ่งที่ว่า มันย้อนไม่ได้แล้วนะ
มันเกิดมาขึ้นไปแล้ว
แล้วมันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
มันเหมือนคนหมดตัวจริงๆนะถ้าพี่เป็นอ่ะพี่เอ้าจริงทำเอ้ยคือจังหวะนั้นมันไม่อยากทำอะไรเลยเว้ยถ้าเป็นพี่พี่ก็
หมดจริงๆถ้าเป็นคนอื่นก็คือหมดตัวนั่นแหละ ใช่ถ้าเป็นคนอื่นล่วงไปแล้ว
ซุดอ่ะ
เออ
แต่ต้องเออเนี่ยแหละที่แบบ